สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาซักเสื้อลูกไม้นะคะ ใช้น้ำยาตัวนี้นะคะของไฟล์ไลน์นะคะ ตัวนี้กลิ่นหอม อันนี้กำจัดกลิ่นอับชื้นได้ดีนะคะ เหมาะสำหรับซักกลางคืน แต่ว่าที่ร้านหนึ่งก้าวซักอบรีดนี้จะใช้เป็นประจำเลยนะคะ กลางวันก็ซักใช้กลางคืนก็ใช้นะคะ อันนี้วิธีการซัก เวลาเราซักเสื้อผ้าพวกนี้ห้ามลงแปรงเด็ดขาดนะคะ เมื่อกี้ซักไป นิดหนึ่งละ นึกได้ก็เลยมาถ่ายคลิป นี่นะคะ ตรงนี้คอ วิธีการซักก็คือเราก็แค่ใช้มือป้ายๆอย่างนี้ มือถูๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน มือถูๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ห้ามใช้แปรงเด็ดขาดนะคะ เพราะถ้าใช้แปรงผ้าเสียแน่นอน นี่ค่ะ นี่นะ เสื้อลูกไม้พวกนี้นี่ห้ามเข้าเครื่องนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ถูถูถูวิธีการทำเราก็จะถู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 แบบนี้ ถูทั้งตัว ถูเบาๆนะคะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือช่วงรักแร้นะคะ บางทีมันมี คราบ มีไม่มีเราก็ต้องซักจุดนี้ ต้องทนุถนอมนะคะ ผ้าพวกนี้ เบาๆเบาๆไป นะคะ นี่แหละค่ะ การซักผ้าลูกไม้จะเป็นแค่นี้ เราซักเราก็ทนุถนอมเขา เวลาที่เราซักเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ เรียบร้อยแล้ว ซักไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว สักแป๊บหนึ่งแล้ว เวลาจะ เอาไปตาก นี่เราล้างน้ำเปล่า2น้ำนะคะ เวลาตากให้เราพาดไว้ที่ ตะกร้าก่อน อย่าเพิ่งไปนำไปแขวนนะ ให้น้ำเขาหยดมัน เราจะบีบบีบอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นะ แล้วเวลาจะพาดเนี่ย เวลาพาดที่ก่อนตากให้พาดแบบนี้นะคะ ให้น้ำหยดดีๆก่อนแล้วเราค่อยเอาไปตาก ค่ะ วันนี้มาสอนคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะทุกคน